โอ้โห สู่พระเอกโฉมใหม่ ให้เบิ่งความงาม สายบรรทุกดินบรรทุกอ้อยบ่แม่นเอาบรรทุกอ้อยเนี่ย <laughs> บรรทุกดินอย่างเดียวนะครับรถดำหกล้อ นะครับตัวนี้จะเป็น เครื่องสองสี่ศูนย์นะครับคอมมอนเร็ว อันนี้ยางสวยยางรอยางสวยยางรอยางเรเดียน เกียร์นอกครับคัสซี่ จัดใหม่ ยางใหญ่ ยางใหม่ทั้งหกเส้นนะครับ เนี่ยยางใหม่ทั้งหกเส้น ประกอบบิวขึ้นมาใหม่เป็นรถใหม่รถประกอบใหม่นะครับ โอ้ ดูดิพี่น้องดูนะเครื่อง อืม เครื่องนอกเกียร์นอกเนี่ยสั่งว่า เครื่องนอกเกียร์นอก เครื่องยนต์คอมมอนเร็ว อืม ตัวนี้ เอ บี เอส พร้อม คอยางงามครับ ทั้งงามทั้งแรงทั้งสวยทั้งใหม่ นี่เขาเรียกว่าสวยสดเนี่ยสวยสด ความสวยความสด สีป้าดเครื่องในครับ นี่ โอ้โห รถประกอบใหม่ฟังราคาด้วยสีเท่าไหร่ สีเนี่ยโคตรสดเลยนะครับ อืม มันหล่อจริงมันหล่อจริง ท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ครับดูดิ บา คอมใหม่นะครับ อืม เครื่องดีแอร์เย็นพวกนี้นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ สีสดใส หัวนอก รถจดประกอบใหม่ เครื่องสองสี่ศูนย์คอมมันเร็ว เฮโนเฮโนสดได้ผ่อนได้มาติดต่อเพิ่นได้นะครับ คันที่ถามนะครับอ่าสองแสนกว่าไปแล้วนะครับคันเขียว นะครับคันเขียวไปแล้วไม่ได้ปิดให้เลยเพิ่งมารู้ผ่านมา ก็เลยได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เราได้ชมกัน เบาะนั่งข้างนะครับ เบาะหลังนอนได้นะอึ๊บ พูดอ่ะ เบาะกว้าง อืม เบรกมือข้าง ใหม่สวย เครื่องสองสี่ศูนย์คอมมันเร็วสั่งบา หมอนอกเกียร์นอก จุดประกอบใหม่เครื่องใหม่ อืม ของใหม่รอชมราคามันก็แพงหน่อย ของเก่าไม่ดีเท่าไหร่ ราคาก็ถูกหน่อย แต่ถ้าเก่าดีราคาพอจับต้องได้ก็ นะตาม กำลัง มา สวยสะดุดตานะครับคันนี้ถ้าไปวิ่ง บ่อดินเนี่ย เสียงลั่นเลยนะ กระบะสี โอเคอย่างใสเลยนะครับ ทุกดินงาม นี่ พูดนะ อย่างโหดเลย นี่ ยังไม่ได้ผ่านการบรรทุกดินนะครับ รถประกอบใหม่รถประกอบใหม่ดำใหญ่ ความสวยความหล่อ อืม เนี่ย สร้างเพนเลงงานอยู่นะครับผมบ่ได้ให้มา ทำการสตาร์ทให้ เอฟ ซี หรือฟังเสียงกัน ถือว่าไม่นะของใหม่ของดีแล้วกันล่ะนะครับ นี่ สนใจเผื่อ เอฟ ซี หาตัวนี้อยู่ นะครับ ไม่จุกจิกเรื่องของการซ่อม ไม่จุกจิกเรื่องของความสวยงามบราสมัย ว้า ดูความสวยนะ ไฟซิ่งนะครับ ดูนะดูดิดูดิดูดิ แรมกระจก ข้างเอ๊สวย เอ๊ อย่างงามอย่างงามนะครับให้ชมความสวยความงาม นี่ มันไม่ยาวเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะ แต่มันหุ่นมันได้นะครับหุ่นมันยาวก็ประมาณสัก สี่เมตรได้ สามเมตรและสี่เมตรได้ กระบะ ยางเก้าร้อยเพื่อนชอบใส่ยางเก้าร้อยโซนนี้ สวยนะครับ อ่ะ เอฟ ซี สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้นะครับนี่หัวนอกนะผมว่าหัวนอกเกียร์นอก นะครับเครื่องคอมมันเร็ว สวยใสเลยนะครับแต่งให้แล้ว เออ เอาเบอร์โทรใต้คลิปนะครับลงให้โทรสอบถามช่างได้เลย นะครับที่ตั้งนี้จะอยู่ที่ นะครับบ้านเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี นะครับอยู่ที่ หน้าปตท นะครับหน้าหน้าปตทดิ่งมาที่อำเภอกุดจับก็มาปตทมีปั๊มเดียวเนี่ยแหละครับ เนี่ย นะมามันจะมีร้านซ่อม นะครับทำรถยนต์อยู่ที่นี่แหละนะครับ เป็นรถจดประกอบ สนใจ นะครับจะผ่อนจะอะไรก็ สอบถามได้ราคาเพิ่นเปิดไว้อยู่ที่นะครับเก้าสิบห้า นะเก้าสิบห้า ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ เก้าสิบห้าก็คือเก้าแสนห้านะครับ อืม โอ้สมราคา สมราคา อ้าวสนใจยังไงโทรสอบถามได้เบอร์โทรขึ้นใต้คลิปในคลิปนี้เลย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมแล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ